สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ At Healthy สถานีสุขภาพ รายการที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับโรคภัยใกล้ตัวที่ควรรู้ เพื่อที่จะให้ประชาชนทุกคนนั้นสามารถที่จะดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคภัยนั้นๆนะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนคงทราบดีแล้วว่าเรากำลังเผชิญอยู่กับสถานการณ์ COVID - 19 นะครับซึ่งทำให้พวกเรานั้นต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับจากแบบเดิมที่เคยใช้ชีวิตแบบสะดวกสบายหยิบจับอะไรก็ได้ วันนี้ต้องย้อนกลับมาดูแลสุขภาพ ป้องกันตัวเองทุกๆ รูปแบบ เราจะสังเกตเห็นว่าคนในสังคมนั้นนะครับต้องสวมหน้ากาก คนในสังคมของเราต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ แล้วยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เราต้องทำนะครับดังนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักรู้มากกว่าการตื่นตระหนก และที่มากกว่านั้นก็คือพวกเราทุกคนจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมแห่งนี้ด้วยกันนะครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยในปัจจุบันจะเบาบางลงมาแล้วนะครับ ผู้ป่วยที่ติดเชื้อลดน้อยลงก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่พวกเรายังต้องทำต่อวิถีชีวิตในรูปแบบใหม่ๆต้องดำเนินการต่อจะเป็นอย่างไร วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปร่วมกันหาคำตอบ เพื่อที่จะมาดูแลตัวเองกับนายแพทย์พิเชษฐ์น้อยหุ่นนะครับ สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยนะครับมีคนวัยกลางคนนะครับที่ไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับแต่กลับได้รับผลกระทบแล้วก็เสียชีวิตจากการที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาครั้งนี้เนี่ย ด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคุณหมอพอจะบอกอะไรเราได้ไหมว่าเฮ้ยเราต้องระมัดระวังตัวเองหรือเราต้องดูแลตัวเองอย่างไรครับ
ก็ขั้นแรกก็ต้องบอกรายละเอียดข้อมูลเรื่องของการโอกาสการติดเชื้อและการเสียชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทุกกลุ่มวัยครับแต่ว่าด้วยสัดส่วนแล้วเนี่ยก็คือมันจะมีสัดส่วนของผู้สูงอายุซึ่งเป็นกลุ่มวัยที่ไวต่อโรคเนื่องจากสุขภาพร่างกายการเจ็บป่วยเรื้อรังต่างๆแต่ว่าถามว่ากลุ่มอื่นๆเช่นกลุ่มวัยกลางคนจะมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อได้ไหมความจริงมันก็มีตัวเลขรายงานว่ามีกลุ่มคนกลุ่มนี้ติดเชื้อมาเป็นระยะระยะจากตั้งแต่เริ่มต้นระบาดที่ประเทศจีนจนถึงตอนนี้ระบาดทั่วโลกกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะมีมาเรื่อยๆแต่ว่า
ครับ
ถามว่าตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยเมื่อมองย้อนเป็นวงกว้างก็ยังพบว่าสัดส่วนมันยังไม่ได้เยอะมากจะเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงหรือมีสัดส่วนการติดเชื้อน้อยกว่ากลุ่มผู้สูงอายุจริงๆแต่ว่าเนื่องจากวัยกลางคนเนี่ยเป็นวัยที่
ครับ
มีผลกระทบหลายอย่างมันเลยทำให้หลายคนมีความกังวลเช่น กลุ่มวัยกลางคนเนี่ยเป็นวัยที่มีโอกาสออกไปสัมผัสเชื้อได้ง่ายเป็นมีออกไปทำมาหากินออกไปทำกิจกรรมต่างๆหรือว่าเป็นกลุ่มคนที่มีโอกาสที่จะสัมผัสผู้ติดเชื้อมากกว่ากลุ่มคนอื่นๆรวมทั้งบางทีเรา ข้อมูลทางโซเชียลต่างๆเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่สะท้อน ข้อมูลที่ออกมาจากกลุ่มคนวัยกลางคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ตัวเลขตรงนี้มันถูกพอมีกลุ่มการรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตที่สุขภาพดีอายุยังไม่มากไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อมูลที่ทำให้ดูแบบ ดูเป็นข้อมูลที่ดูน่ากังวลน่ากลัวดูแบบเฮ้ยมันเข้าใกล้ เรามากขึ้นพวกเราเองสูงวัยที่เสพข่าวกันเยอะก็จะเป็นกลุ่มวัยกลางคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่ากังวลโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองมีไหมอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย
อืมครับ
ส่วนหนึ่งมันก็คือเป็นข้อมูลทางระบาดวิทยาที่เจอได้อยู่แล้วว่าจะมีกลุ่มคนทุกช่วงวัยนะที่จะติดเชื้อแล้วโดยเฉพาะตัวโรคเนี้ยเรายังสรุปกับ ความเสี่ยงหรือกลุ่มข้อมูลเชิงลึกอย่างชัดเจนได้อย่างเช่นตอนนี้ในยุโรปและอเมริกากลับเจอว่ากลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงกลายเป็นเด็กเล็ก ที่ป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวเนื่องกับโควิดและมีการอักเสบของอวัยวะภายในร่างกายเยอะๆตอนนี้ก็เป็นข้อมูลชุดใหม่เพิ่มมาอีก
อืมครับผม
ตอนแรกเราเชื่อว่าเป็นกลุ่มคนโรคเรื้อรังผู้สูงอายุต่อมาเริ่มพบรายงานของกลุ่มคนวัยกลางคนตอนนี้พบว่ากลุ่มคน วัยเด็กเล็กที่เมื่อก่อนเรามีข้อมูลชุดแรกๆบอกว่าเป็นกลุ่มคนที่ ไม่ค่อยติดเชื้อนะเด็กโอกาสติดเชื้อน้อยนะครับแต่ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดกลับพบว่าเฮ้ยแต่ถ้าเด็กติดเชื้อมันมีรายงานว่าติดเชื้อแล้วรุนแรงเป็นกลุ่มโรคที่ทำให้อวัยวะภายใน อักเสบเยอะๆที่มีข่าว ในช่วงนี้บ่อยๆในยุโรปและอเมริกาครับเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้มันก็เลยยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดสำหรับเชื้อโรคตัวนี้ แต่ถามว่ายังไงในภาพรวมเนี่ยวัยกลางคนเองก็ยังไม่ใช่วัยที่มีความเสี่ยงสูงที่สุด
อืมครับ อย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณหมอก็มีหลายๆคนที่จะต้องใช้ชีวิตนะครับ ไปเผชิญกับคนอื่นๆอยู่เยอะแยะมากมายยกตัวอย่างอย่างเช่นคนที่ต้องขึ้นรถไฟฟ้านะครับคนที่ต้องขึ้นรถเมล์สาธารณะนะครับหรือว่าบางคนอาจจะต้องโดยสารโดยพวกเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ วิธีการง่ายๆที่เขาจะดูแลตัวเองที่ควรจะทำเลยเนี่ยมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
ความจริงก็จะเป็นวิธีการมาตรฐานเดิมเหมือนกันแต่ว่าจะเน้นย้ำให้ทำเป็นสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับก็คือ เนื่องจากมันเป็นมาตรการที่ ประชาชนส่วนใหญ่จะต้องดำเนินการด้วยตัวประชาชนเองก็คือเริ่มแต่สวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้อง ที่การสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องก็คือมีมาตรการในการล้างมือก่อนสวมหน้ากากอนามัยให้มิดชิดเสร็จแล้วก็มีการ
อืม
นอกจากสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็จะมีการล้างมือเป็นระยะๆโดยเฉพาะเมื่อเราไปสัมผัสกับสิ่งอื่นสิ่งที่มีโอกาสที่มีความเสี่ยงเช่นราวบันไดลูกบิดประตูอะไรพวกนี้ครับอาจจะต้องมีการล้างอย่างน้อยก็คือแอลกอฮอล์ล้างเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรือว่าถ้าล้างน้ำเปล่าได้หรือน้ำสบู่ได้ก็จะดีที่สุด
ครับ
นอกจากนี้คือนอกจากมาตรการการล้างมือการใส่หน้ากากอนามัยแล้วมาตรการเรื่องของการทำ social distancing อย่างน้อย 1-2 เมตรเนี่ยก็คือถ้าจำเป็นไปได้การที่เข้าไปอยู่ใกล้ชิดกับผู้อื่นโดยเฉพาะบุคคลที่ไม่ได้มีการป้องกันเลยไม่ได้ใส่แมสไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยควรจะต้องมีการเว้นระยะให้เหมาะสม โดยแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มันถ้ามันยังอยู่ในที่ที่เป็นแหล่งชุมชนจริงๆหรือว่าอยู่ในที่นี้ก็คือจำกัดเวลาให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ใช้ไปเฉพาะจำเป็นเช่นต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปตลาดที่นี้ก็อาจจะใช้เวลาที่มันกระชับลงอาจจะไม่ใช่เดินช้อปปิ้งหรือเดินไปจับจ่ายนานเกินไปเพราะว่าจะมีเพิ่มความเสี่ยง
อืมครับ อืมคุณหมอครับด้วยสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยนะครับถือว่าก็เบาลงมาระดับหนึ่งแล้วคุณหมอเองเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นี่ยังต้องทำงานหนักมากน้อยแค่ไหนครับ
คือในงานของบุคลากรทางการแพทย์เองเรายังไม่หยุดก็คืองานมันจะมีแบ่งเรื่องของการค้นหากับการรักษา ในเรื่องของการรักษาเนี่ยอาจจะมีภาระงานที่ลดลง ในซึ่งเป็นภาระงานในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้แต่ภาระงานอื่นๆเราก็ยังคงมีเท่าเดิมแต่ในภาระงานเรื่องของการค้นหาเช่นกลุ่มคนไข้ที่มีความเสี่ยงเรายังคงต้องมีการจัดตั้งคลินิกทางเดินหายใจแยกอยู่
อืมครับ
คนไข้กลุ่มที่มีอาการทางเดินหายใจก็อาจจะต้องแยกในการได้รับการตรวจอาจจะต้องมีจัดบุคลากรที่แยกออกมาจำเพาะในการดูแลกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้ทางหน้างานบุคลากรทางการแพทย์เองก็คือยังมาตรฐานเดิมตั้งแต่ช่วงที่เริ่มต้นการระบาดจนถึงตอนนี้ก็ยังใช้คำที่เราติดปากก็คือการ์ดอย่าตกบุคลากรทางการแพทย์เองการ์ดเรายังไม่ตกแล้วกลัวจะการ์ดจะไปตกนอกโรงพยาบาลเท่านั้นเอง
อืมครับ ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็คงต้องให้กำลังใจนะครับบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ทุ่มเทนะครับในตลอดช่วงระยะเวลาเนี่ย2เดือน3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคงทำงานหนักอย่างมากเลยนะครับคราวนี้มันมีอะไรไหมครับที่ ทางคณะแพทย์เองเนี่ยยังขาดที่ยังเป็นสิ่งที่ยังจำเป็นอยู่ที่ต้องใช้นะครับเผื่อทางท่านผู้ชมเองหรือว่าคนที่ติดตามรับชมรายการของเราอยู่เนี่ยนะครับอาจจะมีส่วนที่ได้ช่วยเหลือนะครับ
คือความจริงแล้วตอนนี้ในหน้างานจริงๆก็ อุปกรณ์ต่างๆเริ่มอยู่ในเกณฑ์ที่เพียงพอนะครับเพียงพอที่สำหรับใช้ก็คือเพียงพอที่จะพอใช้ในการดูแลคนไข้
ครับ
ในระดับหนึ่งก็คือถามว่าสิ่งที่ขาดจริงๆตอนนี้ อาจจะ ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำงานของหมอเท่าไหร่ก็คือสิ่งที่เราอยากจะฝากกลับไปก็คือสิ่งที่จะช่วยได้มากที่สุดคือการลดปริมาณคนไข้ที่จะเข้ามาสู่
ครับ อืมครับ
ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยกันได้มากที่สุดเพราะว่า
ครับ
บุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ยเราต้องอย่าลืมว่าเราไม่ได้ทำงานแค่เรื่องของกลุ่มโรคระบาดหรือโรคอุบัติใหม่เช่นโคโรนาไวรัสตัวนี้ COVID-19 นี่ไม่ใช่หน้างานเดียวที่เราต้องทำก็จะมี
ครับ
กลุ่มคนไข้อื่นๆในคนไข้เร่งด่วนคนไข้โรคติดต่อโรคเรื้อรังต่างๆมันคงต้องมีหน้างานที่ต้องดูแลต่อ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ที่เราเห็นภาพคือกลุ่มคน
อืม
ช่วงที่โรคระบาดใหม่ๆเนี่ยโรงพยาบาลแทบไม่มีคนไข้กลุ่มโรคนี้เลยมีลดลงไปมากกว่า 50% ตอนนี้คนไข้เริ่มกลับ
ครับ ครับ
มากันแล้วอันนี้นี่แหละก็คือเป็นสิ่งที่เป็นตัวที่ต้องเฝ้าระวังกันต่อ
อืมครับผมว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่จะทำให้ ไวรัสโคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับลดลงเนี่ยผมว่าขึ้นอยู่กับประชาชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดในเรื่องของการตระหนักรู้ต่างๆของประชาชนเนี่ยนะครับสอดสัมพันธ์หรือสอดคล้องไปกับนโยบายของทางด้านสาธารณสุขนะครับดำเนินการไปแล้วเกิดผลอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับคราวนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงต้องให้เป็นคุณหมอแล้วกันนะครับที่จะเป็นคนที่บอกกล่าวกับประชาชนนะครับว่าเขาควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้สถานการณ์หรือโรคนี้ลดน้อยลงนะครับแล้วเกิดประโยชน์อย่างสูงที่สุดสำหรับทุกคนนะครับ
ก็ความจริงแล้วสิ่งที่จะฝากไว้ ก็มองใน2มิติหลักๆนะครับมองใน2มิติเรื่องของตัวโรคระบาดโดยตรงเองก็คือยังคง เน้นย้ำฝากว่าคือการ์ดอย่าตกนี่คือยังเป็นคำคลาสสิกที่ยังคงใช้อยู่ก็คือการดูแลป้องกันตัวเองยังเป็นเรื่องสำคัญครับการสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกไปในที่ชุมชนออกจากบ้านนะการมาตรการการล้างมือการเว้นระยะห่างที่เหมาะสมกับคน อื่นๆซึ่งอันนี้จะฝากเพิ่มอีกนิดนึงตัวเลขที่เรา หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือแบบก็คือสาเหตุของการติดเชื้อเมื่อเรามาวิเคราะห์จริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยสาเหตุการติดเชื้อคือการติดเชื้อจากคนใกล้ชิดนะครับคือติดจากคนที่ติดอยู่ติดภายในครอบครัวอะไรเงี้ยเป็นตัวเลขที่เป็นสาเหตุการติดเชื้ออันดับต้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งมาตรการการป้องกันที่เราบอกเนี่ยเราอาจจะ ดูว่าถ้าสมมติว่าภายในบ้านภายในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดเรา มีความเสี่ยงเองเนี่ยมาตรการพวกนี้ก็ต้องถูกนำมาใช้เหมือนกันไม่ใช่แต่ว่าสำหรับบุคคลภายนอกบ้านเพียงอย่างเดียวนะครับ เราต้องสร้างความตระหนักให้เห็นว่า คนที่มีความเสี่ยงเองเนี่ยมักจะเป็นสาเหตุที่นำไปสู่คนอื่นๆในครอบครัวที่จะมีโอกาสติดเชื้อเพราะว่าโรคนี้กว่า 80% เป็นโรคที่มีอาการเล็กน้อยหรือไม่มีอาการแต่ว่ายังสามารถแพร่เชื้อได้กับคนที่มีอาการรุนแรงเลยอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่อาจจะต้องทำให้เกิดสร้างความตระหนักเพิ่มมากขึ้นกับการติดเชื้อกับคนใกล้ชิดซึ่งเป็นสาเหตุหลักในประเทศไทยในการแพร่ระบาดในช่วงเวลานี้ ส่วนอีกอันนึงที่อยากจะฝากก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพจิตใจของคนที่ของไทยในช่วงนี้มันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่มันเป็นประเด็นที่ตามมาทั้งโดยตรงและทางอ้อมของโรคระบาดตัวนี้นะครับ ตอนนี้คือในความกังวลความตระหนักต่อตัวโรคเนี่ยรู้สึกรับรู้ได้ว่าคนไข้เริ่มปรับตัวได้ตรงนี้เริ่มลดลงก็คือความเครียดต่อตัวโรค ความกังวลเกี่ยวกับตัวโรคเช่นถามว่าตัวเองติดไหมบางคนสามารถตอบได้มั่นใจขึ้นว่าไม่น่าจะติดในพวกนี้ก็คือเป็นตัวสะท้อนแบบหนึ่งว่าคนไข้เริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับตัวโรคลดลง อันนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็คือมันก็ไม่ทำให้ ตัวเราเครียดหรือกังวลกับ ความเสี่ยงตรงนี้ตรงนั้นเต็มไปหมดทำให้มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันบางคนไม่กล้าออกไปไหนออกลดกิจกรรมโดยที่ไม่จำเป็น ส่วนอีกกรณีหนึ่งคือในกรณีอีกขาหนึ่งมันจะทำให้เกิดความชะล่าใจลดความตระหนักลงตัวนี้ก็ต้องระวัง ส่วน ผลกระทบทางอ้อมที่ตามมาคือเนื่องจากตัวโคโรนาไวรัสมันมีผล เรื่องของเศรษฐกิจปากท้องการงดทำมาหากินในบางอาชีพอย่างที่เราคุยกันตอนต้นคืออาชีพที่ต้องทำงานรายได้รายวันกลุ่มคนไข้และกลุ่มคนใช้แรงงานพวกนี้เนี่ย มันจะมีความเครียดอีกชุดหนึ่งคือความเครียดที่เกิดจากปากท้องที่มีปัญหา ตัวนี้เองก็เป็นที่น่ากังวลต้องมีการ มีการจัดการหรือมีการเตรียมตัวสำหรับเราถ้าสมมติว่าโรคนี้มันมีการมีความต่อเนื่องไปอีกหรือว่าโชคร้ายประเทศเราเกิดระบาดรอบสองเนี่ยมาตรการที่คล้ายๆกันอาจจะต้องถูกกลับมาใช้เพราะฉะนั้น
อืมครับผม
ตรงนี้ก็เป็น สุขภาพจิต สุขภาพทางจิตใจที่ทางทีมแพทย์ก็มีความกังวลแล้วก็อยากจะให้ประชาชนมีการเตรียมพร้อมรับมือหรือมาตรการในการดูแลตัวเอง
จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พวกเราเองเนี่ยจะต้องปรับตัวไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกิดคำใหม่ขึ้นมาก็คือ New Normal นะครับด้วยสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้เนี่ยพวกเราจะใช้ชีวิตกันยังไงดีครับ
ก็ความจริงแล้ว New Normal ก็เป็นคำศัพท์ที่อาจจะ ยังหา คำจำกัดความที่มันชัดเจนไม่ได้ทาง เกี่ยวกับภายหลังเกิดการโรคระบาดนะครับแต่ว่าในมุมมองความเห็นก็คือมันเป็นการปรับตัวรูปแบบปรับตัวใหม่ของกลุ่มคนของประชาชนทั่วไปหลังจากเกิดสถานการณ์นี้ที่สำคัญก็คือ มันก็จะดูรายละเอียดตั้งแต่เรื่องของถ้ามองมุมมองในเรื่องของสุขภาพคนเราก็จะเริ่มหาความมั่นคงทางสุขภาพมากขึ้นเช่นดูแลตัวเองมากขึ้นการใส่หน้ากากอนามัยอาจจะเป็นเรื่องปกติในสังคมก็ได้การทำ social distancing ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เจอบ่อยขึ้นเจอมากขึ้นอาจจะไม่ได้เจอทั้งหมดอาจจะเจอใน หลายๆจุดที่เขาเห็นความสำคัญ หรือว่าการพกเจลล้างมือการล้างมือทุกอย่างพวกนี้ ชีวิตเราก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเพราะว่าโรคระบาดเนี่ยที่เกี่ยวเนื่องกับการป้องกันรูปแบบที่มาตรการที่เราใช้อยู่เนี่ยมันไม่แค่เรื่องของ โคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 อย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องของไข้หวัดไข้หวัดใหญ่อื่นๆด้วยแต่ถ้ามองในมุมมองเรื่องของ สภาพการใช้ชีวิตที่กว้างไปกว่าเรื่องของเรื่องสุขภาพก็อาจจะมีการปรับตัวกันมากขึ้นเช่นคนก็เริ่มมีการเรียนรู้เรื่องของ การเช่นอะไรอ่ะการ การใช้ชีวิตเรื่องของการซื้อการใช้จ่ายการซื้อของทางผ่านดิจิทัลก็อาจจะเป็นรูปแบบที่เป็น มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มาตรการการล็อกดาวน์ทำให้คนเราปรับรูปแบบการใช้ชีวิตไปเห็นรูปแบบการใช้ชีวิตในมิติอื่นอาจจะทำให้หลายคนเปลี่ยน รูปแบบการใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วก็คนอาจจะเริ่มมีความกังวลในการเดินทางนะในการเดินทางออกต่างประเทศก็อาจจะมีมุมมองความคิดที่ต่างออกการส่งสินค้าการข้ามเขตการข้าม เขตแดนหรืออะไรพวกนี้ทุกอย่างก็จะมีมาตรฐานรูปแบบการจัดการที่เปลี่ยนไปที่เข้มข้นขึ้นละเอียดมากขึ้น พวกนี้คือมันจะเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปซึ่ง
อืมครับ
มันอาจจะทำให้เปลี่ยนกลายเป็นมาตรฐานใหม่ไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นคำว่า new normal ตัวนี้คือยัง อาจจะต้องไปดูรายละเอียด new normal ในแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นแต่ที่ new normal ที่อยากจะฝากให้เกิดขึ้นซึ่งเกิดขึ้นก็จะดีก็คือเรื่องมาตรการทางสุขภาพที่เราบอกไปตอนต้นเมื่อกี้คือการใส่หน้ากากอนามัยสำหรับโดยเฉพาะคนที่ป่วยเองมีไข้ไอ แล้วออกไปข้างนอกการใส่หน้ากากอนามัยก็จะเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับได้มากขึ้นว่าใส่หน้ากากอนามัยเดินในที่ชุมชนจากเมื่อก่อนมองว่าคนใส่หน้ากากอนามัยนี่เขาเป็นโรคอะไรหรือเปล่าโรคร้ายแรงหรือเปล่าอะไรพวกนี้ก็อาจจะแบบมี
อืมครับ
mindset ที่เปลี่ยนไปเรื่องพวกนี้การเว้นระยะห่างการไปยืนออกันอะไรพวกนี้ก็อาจจะ น้อยลงหรือเปล่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่มาตรการ New Normal ที่เกิดขึ้นทางสุขภาพหรือสุขภาวะร่างกาย ที่อาจจะเกิดขึ้นได้หรือว่าถ้าเกิดขึ้นได้ก็จะช่วยป้องกันโรคได้ด้วยที่มีการแพร่กระจายในรูปแบบเดียวกัน
จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยต้องปรับตัวไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับในวิถีชีวิตรูปแบบของการใช้ชีวิตรูปแบบต่างๆนี้ได้เกิดขึ้นมาคราวนี้ ก็อยากจะถามคุณหมอเหมือนกันนะครับว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยคนเราเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนตัวเองไปมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็หลังจากเกิดมาตรการ ต่างๆที่เอามาใช้ ในช่วงของที่เกิดโรคระบาดตัว COVID -19 เนี่ยครับเราก็เห็นว่าพฤติกรรมหลายอย่างของการใช้ชีวิตเราเปลี่ยนไป บางคนอาจจะมีการพูดถึงว่าอาจจะมีการเกิด new normal เกิดขึ้นในสังคมซึ่งในคำนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูจริงๆเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาช่วงที่มีการกักตัวที่มีการล็อกดาวน์เนี่ยเราเกิดมาตรการเปลี่ยนแปลงวิถีการใช้ชีวิตไปหลายอย่างเช่น การทำ work from home การหลีกเลี่ยงการสัมผัสกันหรือว่าการมีการดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นการใส่หน้ากากอนามัยออกในที่ชุมชน เรื่องของการล้างมือบ่อยขึ้นการทำ social distancing ซึ่ง เมื่อสถานการณ์ตรงนี้ เบาบางลงหรือเริ่มจางไปเริ่มดีขึ้นเข้าสู่ภาวะใกล้เคียงปกติเนี่ย ก็มีโอกาสที่พฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นอาจจะกลายเป็นพฤติกรรมที่เป็น กลุ่มพฤติกรรมที่เป็นมาตรฐานใหม่สำหรับสังคมเช่นพนักงานออฟฟิศการทำงานออฟฟิศอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในเรื่องของการทำงานจากที่บ้านมากขึ้นหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยการซื้อของต่างๆทางออนไลน์อาจจะ มีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นหรือรวมถึงประเด็นสำคัญก็คือการดูแลตัวเองที่อาจจะมีการสวมหน้ากากอนามัยที่มากขึ้นการมุมมองหรือ mindset ที่เปลี่ยนไปสำหรับคนที่มองต่อคนที่สวมหน้ากากอนามัยออกมาจากบ้านก็จะเปลี่ยนไป อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นคนเป็นที่น่ารังเกียจเป็นป่วยมองไปป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ยมุมมองตรงนี้อาจจะเปลี่ยนว่าเขามีการป้องกันตัวซึ่งทุกคนอาจจะทำคล้ายๆกันการล้างมือการทำ social distancing การต่อคิวที่มีระยะห่างที่ชัดขึ้นพวกนี้อาจจะเกิดเป็นรูปแบบใหม่ของการใช้ชีวิตของเราก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่จุดอิ่มที่ชัดเจนแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยน่าจะมีการแบบปรับเปลี่ยนคนในสังคมไปเยอะพอสมควรคำนี้เลยถึงมีการพูดถึงมีการใช้บ่อยก็คือคำว่า
ครับผม ครับ
new normal ครับซึ่งมันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนตอนนี้อาจจะยังสรุปทันทีไม่ได้
ครับผม ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ประเทศไทยควรเดินไปทางไหนดีครับควรจะควบคุมต่อไปเรื่อยๆหรือผ่อนปรนเป็นระยะระยะเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันผ่อนคลายลงไปครับ
คือความจริงแล้วก็มาตรการที่ใช้อยู่ในตอนนี้คือถ้ามองในแง่ของการป้องกันโรคหรือการระบาดของโรคเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างได้ผลดีตัวเลขเราเหลือหลักหน่วยเมื่อวานก่อนนี้0เองวันนี้อาจจะแค่1เคสซึ่ง
ครับ ครับ
เป็นตัวเลขที่เรารู้สึกดีมากแต่ว่าถ้ามองในแง่ขององค์รวมหรือมิติอื่นเราจะเห็นว่ามันจะมีมิติเรื่องของ ความเป็นอยู่ที่อาจจะมีปัญหา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆประเทศก็จะมีมาตรการที่เราสามารถเทียบเคียงดูเป็นตัวอย่างได้เช่นบางประเทศก็ยังคงมีการล็อกดาวน์ต่อบางประเทศก็จะเริ่มมีการผ่อนปลนซึ่งตรงนี้มาตรการตรงนี้เนี่ยผมอาจจะ ให้ความเห็นแบบฟันธงไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าในความเห็นส่วนตัวคิดว่า
ครับ
ถ้าสมมติสุดท้ายมันล็อกดาวน์จนมันกระทบมิติอื่นในการใช้ชีวิตของคนมากเกินไปเนี่ยสุดท้ายมาตรการล็อกดาวน์มันจะล้มเหลว นะครับ
อืมฮึครับ
พออย่างเช่นในบางประเทศในอเมริกาเองที่ มาตรการล็อกดาวน์มันล้มเหลวกับความร่วมมือของประชาชนค่อนข้างน้อยอันนี้ถ้าสมมติว่ามันล็อกดาวน์นานเกินไปเพื่อมองแต่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยเรากลัวว่ามาตรการหรือเหตุการณ์คล้ายๆอเมริกาอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นจุดมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากที่เราจะวางแผนว่า ตัวเลขที่เราถืออยู่ว่ามันน้อยลงเรื่อยๆกับคุณภาพชีวิตในมิติอื่นเรื่องการทำมาหากินปากท้องความเป็นอยู่ ตรงมันจุดสมดุลตรงไหนเพราะนั้นตรงนี้ระดับผู้เชี่ยวชาญทุกคนกำลังแบบวางแผนร่วมกันว่าจุดไหนจะเหมาะสมซึ่งเท่าที่เราดูเนี่ยมาตรการของประเทศไทยเองก็ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับได้รับการชื่นชมนะครับที่เราค่อยๆผ่อนทีละ
อืมครับ
step นะล็อกดาวน์มีคลายทีละจุดคลายทีละสถานที่ตรงนี้ ผมว่าก็น่าสนใจสำหรับมาตรการตรงนี้ของประเทศไทยคิดว่าน่าจะค่อนข้างทำได้ดีแล้วก็ในระบบข้อดีของเราที่เราอาจจะช่วยได้คือเรามีระบบการคัดกรองแบบระดับรากหญ้าที่เรา มีหน่วย อาสาสมัคร สุขภาพอสมหรือ อาสาสมัครสุขภาพชุมในหมู่บ้านต่างๆเนี่ยครับตรงนี้ช่วยเราได้เยอะมากเริ่มมีการทำเชิงลึกที่เราได้ข้อมูลว่ามีการตรวจ active case มากขึ้นพวกนี้นี่อันนี้ก็อาจจะช่วยมาเหมือนมาช่วย
อืมครับ
ส่วนทางกับมาตรการล็อกดาวน์ที่เราคลายลงแต่มาตรการค้นหาตรงนี้เราจะเข้มข้นขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ประเทศเราทำคิดว่าน่าสนใจและน่า
ครับ
จะดีนะครับในมุมมองณตอนนี้
ต้องขอบคุณนายแพทย์พิเชษฐ์น้อยหุ่นนะครับที่ได้เสียสละเวลานะครับในเรื่องของการให้ความรู้ในสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้เท่าทันนะครับแล้วก็กลับไปดูแลตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าสถานการณ์ของ COVID -19 จะเป็นอย่างไรนะครับพวกเราทุกคนก็ต้องย้อนกลับมาดูแลตัวเองนะครับเริ่มต้นจากเรื่องของสุขภาพก่อนนะครับ พวกเราจะต้องดูแลตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับหน้ากากก็ยังต้องสวมใส่ นะครับมือเราก็คงยังต้องทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะครับหรือล้างมือด้วยน้ำสบู่นะครับดูแลตัวเองให้มากที่สุดในเรื่องของสุขภาพนะครับอย่าลืมในเรื่องของการรับประทานอาหารการออกกำลังกายด้วยนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้เราก็ยังต้องดูแลตนเองอยู่นะครับอาจจะเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันบางอย่างให้เป็นกิจวัตรที่ใช้ในการออกกำลังกายก็ได้นะครับอาจจะเริ่มต้นจากการทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถที่จะ เปลี่ยนวิถีชีวิตให้ดีขึ้นได้นะครับต่อไปในเรื่องของสังคมพวกเราทุกคนนะครับรวมถึงรายการสถานีสุขภาพเองเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ที่เราชอบเรียกกันว่าการรับผิดชอบต่อสังคมนั่นเองนะครับช่วยกันตระหนักรู้นะครับทำและปฏิบัติตามแนวทางที่จะทำให้ COVID -19 นั้นหายไปนะครับสุดท้ายในเรื่องของเศรษฐกิจผมทราบดีนะครับว่าทุกคนได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าคนที่รับจ้างหรือว่าเจ้าของธุรกิจต่างๆนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้กำลังเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งอย่าง พวกเราทุกคนอยากก้าวผ่านสิ่งนี้ไป พวกเราทุกคนต้องร่วมมือกัน สำหรับวันนี้นะครับรายการสถานีสุขภาพถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้คนไทยทุกคนประชาชนทุกคนนั้นได้ตระหนักรู้นะครับดูแลตัวเองให้ดีวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ